สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำเช้าวันที่ 1 เดือนตุลาคมครับนักทุนโดยภาพรวมแล้วราคาทองคำก็ยังเป็นหน้า buy นั่นแหละนะครับผมก็เลยจะต้องกล่าวไปถึงพี่ๆนักลงทุนขา buy ระยะยาวเหมือนกับพอร์ตนี้ที่ผมใช้อยู่คือเรายังสามารถสะสมการเทรดไม้ buy ได้เหมือนเดิมแหละครับไม่ได้มีอะไรที่น่าวิตกกังวลใจเลยแต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนิดนึงก็คือเรื่องสัญญาณความเสี่ยงที่ส่งออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วรวมถึงเมื่อวานนี้ที่ผมแจ้งกับนักทุนไปจำได้ไหมวันนี้ก็ยังมีอยู่นะมีอะไรคุณครับมีสัญญาณการปรับตัวลงของราคาทองคำรวมไปถึงการปรับฐานใหญ่ โอ้นั่นก็แสดงว่าทองคำนี่ผมไม่ควรจะถือแล้วใช่ไหมในระยะยาว มันจะมีหลักในการปิดออเดอร์2อย่าง อย่างแรกก็คือถ้าเราพึงพอใจในกำไรแล้วปิดเก็บก่อนได้ครับเพราะว่าทองย่อจากยอดเนี่ยเมื่อคืนนี้ลงมานะครับก็ประมาณ 6,000 กว่าจุดแล้วแต่ถ้าถามว่าการลงในครั้งนี้คุณครับคุณมั่นใจไหมว่ามันจะไม่กลับไปเป็นหน้า sell แบบลงไป 2,400 ลงไป 2,300 ถ้าเป็นณปัจจุบันเอาแค่เฉพาะข่าวสารที่มีอยู่ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่ามันจะยังไม่ได้กลับลงไปลึกขนาดนั้นเลยดังนั้นผมก็เลยมองว่าคนที่เทรดหน้า buy ในระยะยาวเราแค่ money management ให้เพียงพอห่างกันทุกๆ 2,000 ถึง 3,000 จุดออกไม้หนึ่งเนี่ยนักทุนจะยังมีความปลอดภัยครับเพราะต่อให้ทองคำจะเริ่มกลับเทรนอย่างไรก็ตามแต่ด้วยความที่ว่าการเทรดระยะยาวเราออกหลอตน้อยนะครับเราเทรดแล้วเรา money management ให้ดีๆเนี่ยจังหวะในการดีดตัวระยะสั้นนะครับต่อให้ไม่ต้องขึ้นถึงครึ่งทางมันก็สามารถแก้ไม้ได้นะครับนักทุนครับดังนั้น ต้องลองพิจารณาด้วยสำหรับพี่ๆขายาวอันนี้ผมตอบชัดแล้วนะว่ายังเก็บได้เพราะผมก็ตั้งออเดอร์รอไว้นะครับตามหน้าพอร์ตที่นักทุนเห็นอยู่แล้วแต่ต้องขออภัยนะครับผมไม่สามารถบอกจุดราคาเข้าได้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพอร์ตของห้องสัญญาณทองคำด้วยเดี๋ยวพี่ๆสมาชิก200กว่าท่านเขาจะว่าผมเอาครับต้องขอโทษด้วยทีนี้มาดูการเทรดหน้า buy แบบระยะสั้นการเทรดหน้า buy แบบระยะสั้นตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มมีความเสี่ยงนะนักทุนครับแล้วคำถามก็คือว่าคุณครับพี่ติดดอยด้านบนเลยเนี่ยพี่จะยังลุ้นได้ไหมคำว่าติดดอยหรือว่าติด buy เอาแบบเหตุการณ์เลวร้ายเลยนะครับบางคนไป buy ไว้ 2,680 ซึ่งก็น่าจะมีแหละครับถ้าเป็นแบบนี้จริงๆคนที่จะตอบคำถามว่าพี่จะรอดไหมไม่ใช่ตัวผมแล้วแต่เป็นกราฟทองคำเองนี่แหละครับที่เขาจะบอกกับนักทุนสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือดูตัวเลข 2,650 ครับถ้าทองคำสามารถขึ้นถึงตรงนี้แล้วก็สามารถยืนตรงนี้ได้แปลว่าเขาพร้อมที่จะกลับตัวขึ้นต่อแล้วแต่ถ้าเกิดว่าการเคลื่อนไหวในระหว่างวันไม่ว่าจะตอนที่ผมไลฟ์อยู่นี้หรือจากที่ผมจบไลฟ์ไปแล้วทองคำก็ยังไม่สามารถขึ้นจนถึง 2,650.84 ตรงนี้ได้ขอให้ขา buy ระยะสั้นรวมถึงคนติดดอยเข้าใจตรงกันเลยนะครับว่ามันยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ตลอดเวลาครับนักลงทุนครับถามว่าลงนี่ลงไปไหนไป low เมื่อคืนก่อน 2624 ต่ำสุดๆคือ 2,588 ครับระยะความห่างชั้นกรณีที่ทองคำทุบนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 3,641 จุด ดังนั้นพี่ๆที่ติดดอยด้านบนเห็นทองคำเริ่มย้อนขึ้นมา และกำลังจะถามผมว่าพี่ยังรอได้ไหมคำตอบก็คือว่านักลงทุนกังวลใจไหมล่ะครับถ้านักลงทุนรู้สึกกังวลใจตอนนี้ก็แปลว่านักลงทุนกำลัง overtrade ถ้า overtrade คำตอบของผมและตายตัวอยู่แล้วก็คือเตรียมพิจารณาแบ่ง cut ตัดขาดทุนบ้างเพราะอะไรครับ lot size ที่มันใหญ่กว่าใจเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในกราฟได้ไม่ค่อยนานนะท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาแบ่ง cut ตัดขาดทุนในภายหลังซึ่งมันก็อาจจะบาดเจ็บไปมากกว่านี้ก็เป็นได้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าผมไม่ได้ overtrade นะคุณผมเทรดแค่ 0.01 เองครับแล้วพอร์ตผมเนี่ยมีพันเหรียญเลยรอได้ไหมคำตอบคือสามารถรอได้ครับแล้วก็เดี๋ยวมีจุดในการแก้ได้ด้วยครับไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยเพราะฉะนั้นบริบทเนี่ยมันต่างกันนะนักลงทุนคนที่ overtrade บอกผมว่าพี่ติดดอยอยู่ด้านบนคำตอบที่ผมให้ก็คือเตรียมแบ่ง cut ได้เลยครับเพราะการ overtrade เนี่ยมันใหญ่กว่าใจนักลงทุนกับ2ผมไม่ได้ overtrade คุณโอ้รอได้ครับสบายเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยต่อให้เขาลงต่อนะฮะมันจะมีจังหวะในการสลับ rebound กลับขึ้นมาอยู่แล้วดังนั้นพี่ๆขา buy คนที่ติดลบเอาแบบนี้แล้วกันนะครับต่อมาคือคนที่บอกว่าแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ buy ที่ตรงไหนดีครับนี่เลยฮะให้ไว้แล้วโซนน้ำเงิน 3,000 กว่าจุดตรงนี้เตรียมตัวพิจารณาได้เลยว่าจะเทรดจุดไหนอะไรอย่างไรดีครับนักลงทุนครับ MM นะคำว่า MM นี่คือดูยังไงแหละครับก็ลองประเมินก่อนว่าโซนที่ผมให้ไปนี้มีระยะ 3,000 จุดแล้วถ้าเราเทรดหน้า buy 3,000 จุดเราจะต้องออก lot size เท่าไหร่เราถึงจะบาดเจ็บในจำนวนที่เรารับไหวนะขาดทุนในจำนวนที่เรายังสามารถนอนหลับฝันดีได้ในคืนนี้จำนวนนั้นคือจำนวนเท่าไหร่ให้เทรดแค่นั้นในกรอบนี้ครับ ขา buy บางคนถามต่อว่าแต่ผมไม่คิดว่ามันน่าจะย่อถึงนะเพราะว่ามันลงไปด้านล่างแล้วมันก็ทิ้งไส้ย้อนกลับขึ้นมาครับราคาทองเนี่ยมันก็อาจจะ rebound bounce กลับขึ้นไปเลยก็ได้นะคุณนะแบบนี้คือผมลุ้นต่อได้เลยไหมหรือว่าเข้าออเดอร์ buy ได้เลยไหมถ้าเกิดว่า นักลงทุนหรือว่าคุณผู้ชมที่ฟังผมอยู่รับกับความเสี่ยงในการกด buy ตรงนี้แล้วโดนลากลงไปนะครับอีกประมาณสัก 3,000 ถึง 5,000 จุดถ้าต้องการจะสู้นะ รับได้ไหม ถ้าบอกว่าผมเป็นคนเทรดนะแล้วผมรับได้อยู่แล้วคุณสบายเลยขอแค่บอกว่า buy ได้ไหมอ่ะนั้นให้คำตอบเลยครับว่าสามารถกดได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบดังนั้นจะต้องคุยกันก่อนว่ามันรับความเสี่ยงได้ไหมถ้ารับความเสี่ยงได้ถึงจะเทรดได้แล้วจะถามว่าโซนแถวนี้มัน buy ได้มันก็ buy ได้ครับเพราะว่าตัว price action ต่างๆก็มีแล้วแล้วก็เมื่อคืนนี้เจอข่าวลบไปแล้วทองก็ยังดันฟื้นกลับขึ้นมาก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเขามีสภาวะอิ่มตัวกับการลงของราคาทองคำในระยะสั้นมันก็เลยเกิดการ rebound ขึ้นมาแบบนี้แต่ก็ช่วยผมหน่อยนะใส่หลอตน้อยๆหน่อยอย่างผมตอนนี้ออกแค่ 0.03 เองนักทุนครับถามว่าทำไมถึงเทรดหลอตน้อยถ้าเทียบกับขนาดพอร์ตเพราะว่า1ผมไม่เคยไว้ใจทองคำเลยต่อให้ผมมั่นใจกับทองหน้า buy ขนาดนั้นก็ตามแต่เนื่องจากว่าตลาดมันเป็นตลาดของการเก็งกำไร มันก็เลยมีอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับเช่นสิ่งที่เราคิดว่าถูกนะมันกลายเป็นผิดเฉยเลยดังนั้นผมก็เลยต้องกันไว้ดีกว่าแก้เทรดหลอดน้อยๆก่อนถ้าเกิดว่ากราฟไปก็ยังพอได้กำไรติดพอร์ตบ้างละติดไม้ติดมือไม่เสียหายแต่ถ้าเกิดว่าคุณทุบลงมาผมก็จะยังมีโอกาสในการแก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดเวลาดังนั้นฝากพี่ๆขา buy เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับหลักแนวคิดตรงนี้ถ้าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันนะพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยครับที่นี่มาดูขา sell กันบ้างขา sell ครับสัญญาณ sell ในภาพรวมนะครับตรวจสอบเมื่อเช้านี้ยังคงมีอยู่นะแต่ก็ต้องแจ้งกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าถ้ามันมีประเด็นเรื่องสงครามเข้ามาซึ่งมันจะเข้ามาตอนไหนก็ได้มันเป็นเรื่องข่าวนอกตารางไม่มีระยะเวลาระบุทองคำมันก็สามารถจะบินกลับไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ขา sell ก็บอกโอ้โหคุณแล้วพี่ไม่ได้ดูข่าวแล้วพี่จะไปรู้ได้ยังไงครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้ดูข่าวแล้วพี่จะรู้ได้ยังไงครับมันก็มีหลักการดูง่ายๆเอาแบบนี้นะถ้าเกิดว่าขา sell เทรดกันอยู่แล้วอยู่ดีๆเห็นทองคำเริ่มขึ้นฟื้นตัวช้าๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับอยู่ดีๆไปแตะ 2,650.84 ได้เมื่อไหร่นั่นคือสัญญาณการแจ้งเตือนแล้วนะครับว่ามีคนมากระซิบข้างหูเราบอกกับเราว่าคุณขา buy เข้ามาแล้วขา buy เขากำลังกลับมาแล้วนี่จะมีคนกระซิบบอกกับนักลงทุนแบบนี้ดังนั้นคนที่ได้กำไรไม้ sell จากด้านบนมานักลงทุนจะต้องจับตาดูจุดนี้ดีๆนะเพราะถ้าทองหน้า buy เขาขึ้นได้สูงกว่านี้เขากลับยอดเดิมได้นะพี่เราก็ต้องไหวตัวออกให้ทันนะครับ แล้วถ้าเกิดทองมันจะลงเหรอคุณครับถ้าทองจะลงผมพูดได้ประโยคเดียวเลยในวันนี้เขาจะไม่พาทองเนี่ยย้อนกลับขึ้นไป2650หรอกครับเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเสียโครงสร้างขา sell การจะลงใดๆก็ตามแต่มันจะต้องลงในกรอบสีดำๆตรงนี้แหละนะนักลงทุนราคาระหว่าง2624ถึง2650เนี่ยแถวเนี้ยมันต้องลงแล้ว นะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าราคาทองคำยังขึ้นไม่ถึงก็แปลว่าไม้ sell ที่นักลงทุนถือกำไรอยู่ยังพอถือได้เพื่อผมไล่จบแล้วนะครับราคาทองคำมันอาจจะย่อตัวกลับลงไปก็จะทำให้นักลงทุนสามารถลุ้นต่อได้ครับส่วนคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วพี่ติด sell อยู่ด้านล่างเลยค่ะคุณพี่ทำยังไงดีคะเนี่ย ถ้านักลงทุนติด sell อยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับ ต้องรอลุ้นกันตามลำดับเงื่อนไขข้อที่1คือ เราต้องไม่เห็นทองกลับขึ้นไป2650นะสำหรับขา sell ที่ติด sell อยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นเงื่อนไขข้อที่1ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วก็คือทองเขายังไม่ย้อนขึ้นไปถึง2650ครับเงื่อนไขข้อที่2ถ้าเราติด sell แค่ในกรอบสีน้ำเงินตรงนี้อย่างที่ผมได้แจ้งกับนักลงทุนว่ามันยังมีโอกาสลุ้นที่จะเคลียร์ได้อยู่นะครับดังนั้นก็สามารถรอได้อยู่บ้างแต่ถ้าเราติด sell ลึกไปเลยครับต่ำกว่า 2,600 ลงไปเลย ก็ต้องลุ้นภาวนาให้ทองคำอย่าได้ขึ้นพ้นผ่าน 2650 มีหนำซ้ำจะต้องลงมาต่ำกว่ากรอบสีน้ำเงินด้วยทองคำถึงจะสามารถทำลายโครงสร้างขา buy แบบระยะสั้นตรงนี้แล้วก็ไหลลงต่อได้ครับทุกท่าน พอจะเข้าใจถึงมุมมองหรือยังครับนักลงทุนครับนี่คือการสรุปประเด็นทองนะเดี๋ยวก่อนคุณครับแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ sell ตรงไหนดีเนื่องจากว่าการลงเนี่ยนะครับทองเนี่ยมันลงได้แต่ผมก็ได้แจ้งกับนักลงทุนอย่างชัดเจนแล้วว่าการลงใดๆของราคาทองคำก็ตามแต่จะลงเพียงแค่การปรับฐานเท่านั้นไม่ใช่การกลับไปเป็นหน้า sell ดังนั้นถ้าเราอยากจะ sell เราจะต้องรอเด้งขึ้นมาก่อนและค่อยพิจารณา sell โดยจุดของการ sell นั้นมีไว้ให้แล้ว4ตัวเลขด้านบนเตรียมตัวพิจารณาได้เลยถ้าคิดว่าอยากจะ sell แบบเก็งกำไรนะมีโอกาสจะย่อเป็นหลักร้อยจุดรีบเข้ารีบออกผมว่าโซน 2650 ถึง 2680 ระยะประมาณ 3,000 จุดตรงนี้น่าจะมีลุ้นได้สำหรับฝั่งของขา sell นะครับเอาแล้ว 2,007 กับ 2,736 ข้างบนนี่คืออะไรคุณครับข้างบนนี้เอาไว้ให้เผื่อเจอสงครามครับถ้าไม่เจอข่าวสงครามทองคำก็ขึ้นไม่ถึงนะเราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้ง pending order sell รอขนาดนั้นครับประมาณนี้เลยครับนักลงทุนครับคำถามสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องเลือกเทรดสักหน้าใดหน้าหนึ่งนี่คุณจะเทรดหน้าอะไรดีครับ ถ้าในระยะยาวๆผมก็คงให้คำตอบชัดเจนเหมือนเดิมตามพอร์ตผมที่มี pending order รออยู่แล้วว่าผมยังคงรอย่อและ buy ทองคำเสมอโดยทิ้งระยะห่าง 2,000-3,000 จุดต่อ1ออเดอร์นะครับแต่ถ้าการเทรดแบบระยะสั้นๆตอนนี้ก็ต้องพูดเลยครับพอร์ตในห้องซิกผมก็ยังมีไม้ buy ติดเอาไว้อยู่ไม้หนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าบวกหรือยังนะครับเพราะว่าได้ราคามาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ผ่าน 2650 จริงถ้าขึ้นได้อีกนิดนึงออเดอร์ผมเป็นฟ้าก็อาจจะแบ่งปิดเก็บแล้วก็อาจจะพิจารณาแปรผันมาเทรดเป็นหน้า sell ก็ได้ครับในระยะสั้นบางคนบอกเอ๊ะคุณนี่ยังไงฮะเนี่ยเดี๋ยวก็ buy เดี๋ยวก็ sell ครับผมสับสนนะ ไม่ใช่แบบนั้นครับมันแยกการเทรดเป็น2รูปแบบเลยครับถ้าเทรดในระยะยาวๆคำว่าระยะยาวคือเทรดแล้วทิ้งเลยนักลงทุนครับไม่สนใจอะไรกับเขาเลยทิ้งระยะเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเนี่ยปล่อยทิ้งได้เลยครับเพราะว่าพอร์ตมัน free swap อยู่แล้ว อันนี้คำตอบตายตัวชัดเจนผมเทรดหน้า buy ยืนร้อยเลยเทรดมานานหลายเดือนครับเทรดแต่หน้า buy อย่างเดียวแต่ในระยะสั้นเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงถูกไหมครับมันขึ้นสลับกับย่อขึ้นสลับกับย่อดังนั้นทุกอย่างมันคือโอกาสในการลงทุนครับถ้าผมเห็นจังหวะว่ามันมีโอกาสในการย่อตัวได้ผมจะเอาพอร์ตระยะสั้นผมเข้า sell เช่นเดียวกันดังนั้นใครที่เป็น day trader หรือว่าเทรดในระยะสั้น นักลงทุนถ้าจับจังหวะได้เจอจังหวะที่ดีเทรดไปเถอะครับการเทรดหน้า sell ไม่ผิดการเทรดหน้า buy ที่สูงก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันขออย่างเดียวว่าเรานั้นรับความเสี่ยงและรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรหรือว่ารู้ว่าจำนวนที่เราจะขาดทุนนั้นมันมากน้อยแค่ไหนแค่นี้ก็เทรดได้แล้วครับ ลงทุนด้วยความมีสติจะทำให้เราสามารถอยู่รอดในตลาดได้นะครับคุณผู้ชมครับ สู้ๆนะทุกคนนะนี่คือการสรุปทองคำของเราประจำเช้าวันที่1เดือนตุลาคมครับขอบพระคุณครับผม ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน 5 นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ 5 นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ ให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไป1ครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุน100โบนัส100นักลงทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้ว100 โบนัสที่เหลือ100 ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักจุดครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก 7 เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน 7 เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรด1หลอตนะ ส่วน ultra low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ 3 เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ partner code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักลงทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า KRUPAO คูเปา123 แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับจบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักลงทุนครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า my wallet ไปครับ my wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน my wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณ 80 เหรียญ100 เหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม